คุณเคยรู้สึกไหมว่า โรงแรมที่คุณไปพัก มีบางอย่างซ่อนอยู่ เคยรู้สึกไหมว่า ได้ยินเสียงแปลกๆเวลานอน หรือมีคนมอง ทั้งๆที่คุณอยู่เพียงคนเดียว
근데 우리 진짜 오랜만이다.
ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่ทริปเฮี้ยนสุดหลอน เตรียมพบกับการเช็คอินสยองที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ในภาพยนตร์โคตรสยองหลอนหัวของปีนี้ Lingering โรงแรมผีจองเวร
우리 이제 어디 가?
아까 얘기했잖아. 이모네 간다고.
เรื่องราวสุดน่ากลัวของยูมิ หญิงสาวที่ไม่รู้ชะตาชีวิตของตัวเอง เธอเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนสนิทของแม่ เพื่อพาน้องสาวของเธอไปพักที่โรงแรมลึกลับติดทะเลสาบ แต่ทริปธรรมดาธรรมดานี้กลับกลายเป็นฝันร้ายสุดสยอง เมื่อโรงแรมดังกล่าวซ่อนปริศนาสุดสะพรึงเกินกว่าที่เธอจะทันตั้งตัว อย่าไปไหนมาไหนคนเดียว อย่าเงยหน้ามองขึ้นไปข้างบน ห้ามเข้าไปที่ห้อง 405 โดยเด็ดขาด เมื่อวันหยุดสุดสบาย กลายเป็นวันตายสุดสะพรึง เพราะคนตายที่นี่ยังไม่ได้เช็คเอาท์ออก Lingering โรงแรมผีจองเวร 20 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์